ถ้าเฮาตั้งใจมุ่งมั่น สำรวมจิตเข้าสู่อารมณ์เดียวได้ ในการภาวนาในการ ตั้งใจ นึกถึงเฉพาะคำบริกรรมนั่นอื่นสติคือความคิดคิดอยู่ในคำบริกรรม สัพพัญญะความรู้สึกตัวคือ สติคือคำบริกรรมกับความรู้สึกตัว พูดลมเข้าโทลมออก เฮ็ดอยู่แค่นี้ เฮ็ดอยู่แค่นี้บ่ต้องไปคิดปรุงแต่งอย่างอื่นอีก การคิดปรุงแต่งอย่างอื่นให้มันสงบหรือว่าให้มันเป็นมันบ่สงบเพราะว่ามันคาคิด ต้องเลิกคิดคิดก็คิดแค่คำว่าพุทโธคำเดียว กับความรู้สึกนั้นอาการที่จะเกิดขึ้นต่อไปถ้าผู้ใดทรงอารมณ์ใด เอิ้นว่า เป็นอารมณ์เดียว เพิ่นว่าเอกัคคตารมณ์นะ คณิกะสมาธิสมาธินี่เกิดขึ้นในชั่วขณะหนึ่งแม้ในชั่วขณะหนึ่งนั้นก็อาจสามารถที่จะรู้สึกอาการปีติที่เกิดขึ้นได้ เป็นว่าฌานที่หนึ่ง วิตกก็คือคำบริกรรม พุทโธ วิจารสืบต่อเนื่องปีติมีอาการเนี่ยคำว่าปีติทั้งห้าอย่างที่เฮาสมทานกรรมฐานนะ ที่บอกว่าปีติทั้งห้า นะ เดี๋ยว บางคนก็เกิดในลักษณะอาการขนลุกขนลุกทั่วโตเลย วืดวืดวืดขึ้น ขอให้ทรงอารมณ์ได้ เป็นอารมณ์เดียวคำว่าอารมณ์เดียวคือนึกเฉพาะคำบริกรรมพุทโธ กับมีความรู้สึก ในร่างกายของเราว่าลมเข้าออกเท่านี้ อาการปิติสิเกิดขึ้นมีอาการขนลุกขนพอง บางคนก็เกิดหน้านี่ ซ่าซ่า คล้ายๆกับให้ไต บางคนก็เป็นเฉพาะขนหัวลุกคือผมมันลุกขึ้นเลยตั้งขึ้นเลย บางคนก็เกิดอาการ อิ่มๆแล้วก็ในการอิ่มของ ความรู้สึกอิ่มในร่างกายนี่สิมีอาการโยกไปพร้อม โยกนิ่มๆโยกนิ่มๆคล้ายๆกับเฮานั่งอยู่ในอ่างน้ำที่มี ที่มีน้ำ โยกไปโยกมานั่นเองนิ่มๆแบบนั้นนะ บางคนเกิดอาการเห็นแสงสว่าง แสงสว่างนี่ วืบขึ้นมาเลยทันทีก็แล้วแต่ บางคนก็เป็นเครื่องฟ้าเหลืองผู้พับ เป็นสายฟ้าแลบในระหว่างข้าง ข้างขอบตาซ้ายขวาของเฮาเองอยู่ห่างจังสี่แหละ ซ้ำประมาณจะคืบหรือศอกนั่นผู้พับผู้พับอยู่ในนี่เอง นั่นแหละคืออาการปิติ หลายหลายคนอาจจะบ่ผ่านในอาการนี้เพราะว่าตื่นโดยเฉพาะการเห็นแสง การเห็นแสง หรือแสงฟ้าแลบคือจังฟ้าเหลือม บางคนก็เกิดอาการคล้ายๆกับ อันคือควันยาสูบ ที่เขาเป่าเป็นกลมๆออกจากหน้าผากเจ้าของเอง นะที่พวกผู้ชายเขาจะเห็นเขาจะเห็นเป็นกลมๆ พุ่งพุ่งพุ่งออกจากหน้าผากเจ้าของเอง นะ ทั้งเบิดนี้ก็แค่เป็นอาการปีติ ซึ่งกะในความดีก็เป็นความดีในระดับหนึ่งคือกัน บ่แม่นว่าบ่บ่เป็นของดีเป็นของดีอยู่เพราะว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าเราเป็นผู้อยู่ในฌาน แม้นฌานที่หนึ่งวิตกวิจารปีตินั่น วิตกคือคำบริกรรมวิจารสื่อต่อเนื่อง พุทโธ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 ต่อเนื่องเอิ้นว่าวิจาร ปีติก็คืออาการที่มันออก ในความรู้สึกของเฮาสิรับสิรู้เองล่ะความรู้สึก ที่ว่าที่เว้าไปเมื่อกี้นี่ คืออาการปีติทั้งเบิด บางคน ลึกเข้าไปอีก มีอาการคล้ายๆกับสิไห้ หรือไห้ ไห้ออกมาเลยก็มี ในอาการทั้งเบิดนี่ก็คือจิต มันได้ดื่มด่ำในธรรม มันบ่เคยพบพ้อความสงบถึงขั้นนี้ มันเลยออกอาการไห้นะ อยากให้ทุกคนเข้าใจบ่ต้องไปยั้งมันปล่อยเลย จะไปขวางมันหมายถึงว่าเวลามันสิเป็นแบบเพื่อไห้ ปล่อยมันไปเลยแล้วก็บ่ต้องไปคิดปรุงแต่งหยังอีกในเรื่องว่าเขาสิบ่ว่ากูเป็นบ้าบ่ เนี่ย ปล่อยไปซะก่อนปล่อยไปโลด อาการไห้มันปลื้ม คำว่าจิตนี่คือความคิดทั้งหลายมันบ่เคยร่วมโต คือใจ คือจิต มันบ่เคยร่วมโตแต่ละมื้อแต่ละเว้นมีแต่คิดปรุงแต่งอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากชนะ เรื่องนั่นเรื่องนี้หลายอันหลายอย่าง ที่นี่เมื่อมันได้กินอาหารถ้ำ คือกินคำบริกรรมคือพุทโธนี่แหละ มันได้กินมันเกิดความอิ่มมันเลยเกิดอาการปลื้มขึ้นสื่อแสดงออกทางกายคือการไห้ ร้องไห้สะอึกสะอื้นจุกเข้ามาในหูคออึกเข้ามานี่แหละไห้ ปล่อยมันอัน นี่คืออาการปีติทั้งนั้นแหละ บ่ต้องไปคิดอย่างอื่น <coughs> บ่ต้องไปแก้ บ่ต้องว่าต้องไปแก้แบบใดแบบนั้นแบบนี้บ่ต้องปล่อยไปเลย อันนี้แค่ว่า อันนี้แค่ชั้นที่หนึ่งหรือที่สองแค่นั้นเอง นี่ ให้รักษา อารมณ์นี้ไว้ เป็นอารมณ์เดียว ความรู้สึกเดียวความคิดเดียวอารมณ์เดียวนี่เว้าเบิดทุกศัพท์ละ อารมณ์เดียวความรู้สึกนี้ไว้ ไปตลอด นะความคิดเดียวคือพุทโธ ความรู้สึกเดียวคือความรู้สึกอันนี้ ไปตลอด เมื่อมันสิเกิดขึ้น ถึงฌานที่สามหรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุปจารสมาธิ จิต เข้าสู่ความว่างสามารถที่สิรับรู้สิ่งอันเป็นทิพย์ได้บัดนี้คำว่าอุปจารสมาธิ สิมีหลายๆอย่างอุบัติขึ้นเกิดกลางในระหว่าง จิตนี่คือกิเลสมันสงบ เมื่อกิเลสสงบแล้ว เกิดความว่างสามารถที่สิรับรู้ทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายทั้งใจก็ตาม อาจจะเรียกว่าบางคนก็เห็น แสงสว่างพุ่งออกจาก ระหว่างกายเจ้าของ บางคนส่วนมากสิพุ่งออกระหว่างหน้าผาก เป็นแสงกว้างไปแล้วก็เห็นนั่นเห็นนี่ เออเห็นเป็นทางอลอดไปหรือว่า เห็นเป็นภูเขาค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วอาจจะมีโบสถ์มีวิมานมีอหย่างต่างๆนานาที่เกิดขึ้นใน ในใจของเขาเอง ในตาข้างในนั่นแหละ บางคนก็เห็น คือพระ บางคนก็เห็นเป็นพระสงฆ์มั่งเป็นพระพุทธรูปมั่งก็แล้วแต่มันสิเป็นไปต่างๆนานานะ หลายคนก็เลยสิ ตื่นมั่งหมายถึง งงหรือว่าสงสัย หรือว่ากูคิดไปเองวะ อ่าไปจังซี่ ฉะนั้น คำว่าคิดไปเองนี่หลายหลายคนจะต้องไปเห็นสิ่งเหล่านั้นไว้ก่อนมันจึงสามารถคิดได้ ถ้าบ่เคยเห็นมันคิดบ่ได้มันบ่ไปมันเป็นแบบนั้น เออ ทุกอย่างถ้าเฮาสิคิดเอา หมายถึงว่า มันจำไว้แล้ว มันจึงสามารถคิดหรือกำหนดไปได้ แต่อันที่เคยเกิดขึ้นครั้งแรกนี่มันบ่แม่นความคิดเอา แนวบ่เคยเห็นจักเทื่อที่มันเกิดอันนั้นเกิดจากอำนาจแห่งสมาธิที่จิตตั้งมั่น จึงสามารถที่จะเห็นสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นได้ เป็นปฏิภาคนิมิตนิมิตอันเกิดจากการปฏิบัติเรียกว่าปฏิภาคปฏิภาค ปฏิบัตินั่นแหละ จิตสงบรวมลงได้ถึงขั้นอุปจารสมาธิจึงสามารถเป็นไปได้ นี่คือผู้มีอุปนิสัย ในทาง สามารถเห็นได้ ทรงอารมณ์ไปนั่นเขานั่นเขาบางคนก็เห็นยินเสียง บางคนเห็นยินเสียงเสียง คนบอกกัน เออเสียงคนบอกกัน แล้วก็อยากมื่นตาเบิ่งว่ามันเสียงมาจากทางนั้นทางนี้ บางคนก็เห็นเฉพาะภาพแต่ว่าบ่รู้จักเสียง คือเห็นเห็นเทวดาหรือเห็นพระหรือเห็นหยังก็แล้วแต่แต่ เออ นั่นแหละมันสิค่อยๆเป็นไปเองของมันดอก เห็นก็คือเห็นไป นะได้กินก็คือได้กลิ่นไป บางคนก็ได้กลิ่นหอมดอกไม้แปลกๆเออบางคนก็ได้กลิ่นเหม็นสาบสาง สาบคือคนตายเน่า สาบคือคนตายแห้ง แล้วแต่สิเป็นไป อันนั้นให้สักแต่ว่ารู้ให้ทุกคนรู้เอาไว้ว่านิมิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันบ่แม่นแต่ว่านิมิตภาพเด้ นิมิตภาพในการเห็นนิมิตภาพนิมิตเสียง นิมิตสัมผัสทั้งร่างกายขนลุกวูบวูบวาบวาบเย็นจ้อยเข้าไปตามขี้เฮานี่แหละ คล้ายๆกับมีมือมาจับ นิมิตทั้งกลิ่นนั่นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนิมิตโดยอารมณ์ มีความปลื้ม นั่นแหละ หลายๆอย่างที่เราบ่ท่านได้เข้าใจ ขอให้มันผ่านสิ่งเหล่านี้เหล่านี้ไปซะก่อน วิธีแก้บ่มีนอกจากว่าทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน จนรู้ทาง จึงเอิ่นว่าทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณ สิแก้จังใดสิบ่เห็นนั่นสิแก้จังนั้นเฮ็ดไปซะก่อนให้มันคล่องซะก่อนเถอะ เออสิแก้นั่นแก้นี่จังว่ากัน นั่นแหละ ที่เขา สามารถที่สิสงบเร็ว รู้เห็นนั่นนี่ได้เร็วเพราะว่าจิตของเขาตั้งมั่น เป็นผู้บ่มีความฟุ้งซ่านบ่คิดมากเป็นผู้บ่เรียนมากพวกนี้สิบ่ค่อยเรียนมาก บ่ไปมีความรู้อิหยังมากๆเออพวกความรู้มากบ่ค่อยเห็น อบรมแต่ของเองบ่ได้เพราะว่ามันคาเทียบเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังไอ้สิ่งที่เจ้าของไปเคยเห็นมาหรือการอ่าน จากครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ก็แล้วแต่อ่านพระไตรปิฎกก็ตาม เนี่ยตัวนี้สิเป็นตัวกั้นตัวขวางเพราะว่าว่างบ่เป็นค่าแต่เทียบต้องจังสั้นต้องจังซี่ความรู้จำกับความรู้จริงมันจึงต่างกันความรู้จำเพื่อเอาความรู้ของผู้อื่น คือผู้เพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นผ่านมาแล้วเพิ่นมาบันทึกแล้วเฮาก็ไปจำเอาจำเอาส่วนมากก็จำไปเถียงกัน จำไปอวดจำไปอ้างจำไปข่ม เอออันนั้นอันนี้กูเคยไปกูเคยมานั่นหูจักว่าถ้าเขาเว้ามาหูจักแต่ว่าหูจักโดยความจำซื่อๆเด้อารมณ์จริงๆเนี่ยบ่เคยหูจัก ความรู้สึกจริงบ่เคยเป็น เนี่ย นี่แหละผู้เขาที่บ่ค่อยได้ยินได้ฟังอิหยังมามาก เขาจึงสามารถสงบลงได้เร็วเพราะว่าเขาว่ามีแนวไปเทียบ พวกว่าสงบเร็วมันสิเทียบเปรียบเทียบจังสั่นจังซี่ เอาไปมามันก็ค่าเปรียบอยู่นั่นแหละมันเลยบ่สงบจักเทื่อ นี่แหละ บางคนที่ว่ากูเข้าวัดมาเศร้าสามสิบปีแล้วกูบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกภาษาสูหาก็ไปมาว่านนี่สูเคยเห็นหรอกนั่น แม่นแล้วมันไปซ่อมผู้อื่น ไปซ่อมผู้อื่นไปจับผิดผู้อื่นไปจับผิดบางหันบางนี้เออบางได้ถือใจก็เอามาเว้าโอ้ยสมันคักวัดเพิ่นจังซั่นจังซี่ครูบาอาจารย์ก็เว้าคักโอ้ยสอนดี คุณ แม่นสอนดีแต่ว่าเจ้าของนั่นน่ะบ่เคยเบิ่ง นั่นน่ะ เกิดเป็นมานะทิฏฐิหลายอันหลายอย่างขึ้นมา เจ้าของเลยบ่รู้จักความสงบที่แท้จริงของเจ้าของเลย นั่นแหละ พวกที่เขาเจ้าบ่ค่อยมีความรู้อิหยังมากเออเจ้าจับลมหายใจ หายใจเข้านะมะหายใจออกพัทธะเด้อเฮ็ดซำนี้เด้อ เขาก็เอาตามนั้นเพราะว่าเขาว่ามีแนวอื่นเทียบเขาจึงมีความสงบเร็ว เร็วเพราะว่าเขาบ่มีความรู้จำมาก เจอแต่ของจริงเลยเอออาการปิติเกิดขึ้นแบบนั้นแบบนี้เป็นไปตามที่เพิ่นบอกเบิด นะ เป็นจังซั่น นี่แหละผลร้าย ของผู้มีความรู้มากแต่ว่าเป็นแค่ความรู้จำเด้เออความรู้จริงของเจ้าของบ่มี เออแค่เห็นแสงสว่างแวบเดียวเนี่ยเว้าอยู่หั่นละสามสิบปีก็บ่เลิกบ่แล้วภาษาซ้ำนั่นแค่แวบนะแวบแล้วอุ้ยเอาเว้าอ่างหั่นบ่จักซ้ำว่ามันคือหยัง เนี่ยผมนั่งอุ้ยแสงสว่างอย่างนั้นอย่างนี้ว่าซั่นที่จริงความเป็นจริงของผู้เว้าออกมามันบ่เป็นคือมันเว้าซ้ำพลาดแต่แค่แลบเดียวเท่านั้นเอง เออแต่เขาบ่ปาก ถ้าเขาอยากอวดหยังก็ปล่อยเขาซะก่อนนะ นั่นแหละ สว่างอย่างนั้นอย่างนี้เพิ่นอธิบายไปโอ้ยสว่างรุ่นที่มึงเว้ามานั่นน่ะจิตประภัสสรพุ่น สิมาเว้าหยังภาษาแค่แวบเดียวนี่นั่นเพียงสั่นสว่างแบบยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ว่าซั่นโอ้ยแม่เอ้ยประภัสสรแล้วอันนั้น เออ อันนี้แหละจังว่า บางคนก็ถือเขาหลอกหลอกหยัง หลอกเอาให้มันขายโง่นั่นแหละ โอ้ยผมไม่เคยเป็นนะ เอากระบาแบงอ่ะผมเคยเป็นนักเสียไปแบบนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้คือเว้าซะเดามาเบิดบักหามเอ้ย จังสิก็มี นั่นแหละ ส่วนมากความรู้จำนี่สิขวาง ขวางเพราะว่าอย่างมันค่าจะดึงมาเทียบ ดึงอันบางหันดึงอันบางนี้บางนี้มาเทียบ ส่วนพวกเขาบ่รู้อีหยังมากๆบ่ค่อยรู้จักหยัง คือตาแหล่คือยายเย็นจังซี่น่ะเขาจะไปจักขีดจักแดนนี่หยังซุยเฮ็ดจังซี่เด้อเออค่าครับเขาก็เฮ็ดโลดเงื้องักขึ้นโลดมันเป็นของมันเพราะหยังเขาบ่มีความคิดมาก บ่มีแนวเทียบมาก นั่นแหละเป็นจังซั่น คือมือยายล่มนั่นสิบอกเฮ็ดจังซี่จังซี่เด้อบ่ได้คิดมาก เออ มีแต่ตาจุ้ยล่ะคิดมากนั่นว่าล่ะบ่มีความรู้จริงหยังมาจากไสบ่ได้ไปจำความรู้ของผู้ใดมาดอกอืมแต่ว่าเขาเอิ้นหยังปากหยังปากหยังบุจังซั่นเออ ความรู้ความรู้ที่ไปจริงขององค์อื่นๆที่ไปจำมากก็บ่ถือเนี่ยมีแต่ความคิดเอาเองเออเขาเอิ้นฟุ้งซ่านพวกนี้นั่นล่ะ เออไปเทียบนั่นขวางเจ้าของเองจังซี่ล่ะเลยภาวนาบ่ลง แต่เขาเว้าไว้ตั้งแต่จังซี่เว้าขวางขึ้นมาโลดทั้งๆที่เจ้าของก็บ่รู้จริงมีผลมากจะบอกให้เด้อ มีผลแบบนี้นี่เอง บ่ได้ตั้งใจว่าดอกแต่ว่าหังจังยังจึงไปปากบอดแนวนั้นเห็นบ่ล่ะ บัดนี้เจ้าของมาภาวนาเลยบ่ได้นี่แหละกรรมมันสนองขึ้นเอานี่แหละอายัมมทันตารู้ผลในปัจจุบัน เป็นจังซี่ คำว่าธรรมะนี่ ในทางที่บ่ดีมันอยากเร็วๆเด้ ขวางปั๊บโลดแต่ว่าถ้าเขาเอาแนวหยังแนวดีๆแนวภาวนาหรือว่าคำสอนจังซี่ขวางปั๊บโลด บัดนี้มาจากของมาภาวนาเอาเองเนาะ เลยบ่ลงจากเถื่อบ่ได้ตั้งใจมาอีหลีหรือมาหวงเมีย ความจริงอ่ะ มันคือไปดีแท้กูไปเบิ่งกันนานหมักผักเห็นบ่ล่ะ เออมาแล้วมาเลยมาเลยครับ บ่ได้บ่ได้ตั้งใจมาอีหลี มันกูไปดูแท้กูไปเบิ่งกันหน้าเลยวะ เป็นจังซั่นแหละ ฉะนั้นพยายาม ความรู้มีเท่าใดก็สร้าง ถิ่มให้เบิดขออยู่ในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็คือลมเข้าพุทลมออกโธแค่นี้บ่ต้องไปคิดนอกนั้นมันสิเป็นเอง ของพวกนี้ให้เป็นเองจิตสิเป็นเอง คือความคิดทั้งหลายที่เฮาร่วมมันไว้ในคำบริกรรมพุทโธ นะ อำนาจของสมาธิภาพเป็นเองเฮาสิไปกำหนดเห็นนั่นเห็นนี่บ่ได้ การเห็นก็ยังบ่ทันได้เป็นเครื่องยืนยันว่า เจ้าของบรรลุอีหยังเด้ บ่ทันได้คิดอย่าอย่าเป็นเครื่องยืนยันเด้เอออันนั้นเป็นแค่อำนาจสมาธิเฮ็ดให้เกิดความปลื้มขึ้นไปอีกซื่อๆดอก เป็นการพิสูจน์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการพิสูจน์ให้เห็น สวรรค์มั่งนรกมั่งเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระสงฆ์มั่งก็แล้วแต่จะสิเห็นไป เป็นการพิสูจน์อำนาจจิตอำนาจพลังสมาธิที่ของเกิดขึ้นนะ แล้วก็การฝึกสมาธินี่ มันบ่ได้แม่นว่าเฮาสามารถนำผล คือว่าผลของสมาธินี่รักษาโรคตัวเองได้แต่ว่าที่น้องจิตเป็นบ่หั่นล่ะเอิ้นว่าสมาธิรักษาโรคแต่ที่จริงก็คือเอาอาการปิติ อาการปิตินั่นแหละ ไปแซ่ไปส่งไว้อยู่หม่องที่มันเจ็บที่หม่องมันปวด สภาพที่นี่จึงสามารถรักษาโรคได้ครับ เฮ็ดเป็นแล้วเฮาเข้าใจอาการปิติเฮาจับอาการปิติได้แล้วเฮาสามารถเคลื่อนที่ไปสู่ที่เจ็บปวดได้ นั่นแหละมันบ่แม่นแค่ว่าสิมาในอันนี้อย่างเดียว แต่ผลสูงสุดก็คือว่าให้รู้กิเลสตนก็จริง ตัวนี้เป็นผลสูงสุดเอาตัวนี้ แต่ว่าผลพลอยได้ก็มีอยู่ การเห็นนิมิตต่างๆนานาน่ะเอิ้นว่าผลพลอยได้จากการปฏิบัติแล้วก็การใส่ผลของสมาบัติหรืออำนาจสมาธิ อาการปิตินั่นแหละ สามารถรักษาโรคให้กับตัวเองได้ ฉะนั้นผู้ใดป่วยเป็นอย่างแต่เบิดทางไปก็มาฝึกเอา เออบ่รักษาให้ไผแต่ว่าที่สอนให้ ว่าให้เจ้าเฮ็ดไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่า ส่งอารมณ์ไปให้มันเฮ็ดได้สักก่อนจังสิแนะไปนะ นั่นแหละ คำว่าประโยชน์จากการทำสมาธิมันมีมาก มากมายมหาศาล แต่เฮาสิสามารถใส่เป็นบ่ บางคน ที่เฮาเฮ็ดกระดาษออกจากผ้านั่น เฮาเสี่ยงภพภูมิต่างๆอ่ะเฮาดูนั่น อำนาจของสมาธิได้เฮ็ดให้มันไปคณิกะสมาธินิดเดียวเท่านั้นว่างอารมณ์นิดเดียวคือคนท้อแล้ว ออกบ่ออกก็สร้างดอกก็ว่าไป เออ มันก็ออกนะ ทีนี้เฮาสามารถสิตามรู้ จริงหรือว่าจริงก็สร้างตามรู้ว่าบุคคลผู้นั้นตายแล้วสมมุติว่ายายเฮาตายแล้วเนี่ยเออหรือลุงเฮาตายแล้วเอ้ยลุงคนนี้ ตายแล้วได้สามเดือนหรือปีหนึ่งก็ตามเหตุเบิ่งกันหน้าว่าเราไปเกิดอยู่ภพภูมิใดเฮาก็สามารถเปลี่ยนคำอธิษฐานได้ นะ สมมุติว่านี่ ลุงลุงกอนี่บัดนี้ได้ตายจากโลกมนุษย์แล้วไปเกิดในภพภูมิใดขอให้รายชื่อภพภูมินั้นจงออกมาด้วยเถิดมันก็ออกมาไปห้องเหตุใดออกมาแล้ว ถึงตั้งเงินเด้ออกมาแล้วปุ๊บผู้ได้สมาธิดีแล้วสามารถกำหนดจิต สามารถเท่าสมาธิ กำหนดจุดหมายที่เขาสิไปดูไปเห็นไว้ได้แล้วก็นำพิสูจน์เบิ่งว่าเขาไปเกิดตามนั้นจริงบ่ เออไปนรกจริงบ่ไปสวรรค์จริงบ่พรหมโลกจริงบ่เกิดเป็นหมูเป็นหมาจริงบ่เนี่ย มันได้มันได้หลายอย่าง นั่นแหละมันสามารถพิสูจน์ได้ด้วย แต่ว่าส่วนมากเฮาเอาเอาใจใส่จริงจังขนาดใดบ่ท่าน ต้องจริงจังขนาดนั้นเด้ว่าธรรมดาเด้ นั่นแหละคือเฮาอยากรวยเฮายังขยันหาเงินเนาะแต่ว่าเฮาอยากไปนิพพานเฮาก็ต้องขยันหาทางเลย หาทางที่มันเหมาะสมกับตัวเอง การสั่งสมเป็นของสำคัญเนี่ย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ทานก็เป็นปากทาง แห่งการเกิดความสงบเอิ้นว่าบุญ นั่นแหละเปลี่ยนความคิดใหม่เด้อผู้ใดเข้าใจว่าบุญเป็นพิธี เออ ความสงบที่เกิดจากใจของของเองนั่นแหละเอิ้นว่าบุญ การทาน ก็คือทานอย่างหนึ่งแต่ว่าบุญเกิดบ่เกิด แต่ว่าเฮาบ่รู้จักผลของมันเลยว่าอาจสามารถใส่ผลของบุญได้ บุญคือความสงบ นั่นแหละ หมู่ย่ายๆนี่หาก็เข้าใจอยู่นี่แหละคำว่าบุญแม่นบ่ซั่น ตั้งแต่กี้มีแต่พิธีว่ากูไปทำบุญวัดนั่นไปทำบุญวัดนี่แหละแต่ว่าก็เว้าพื้นกันไปนำทาง เห็นว่าล่ะ นั่นแหละยอมรับความจริงโลด ไปเว้าพื้นกันไปบ่ได้สนใจว่าสิ สังเกตความคิดของเจ้าของคือจิตของเจ้าของเลยว่าสงบบ่ จนถึงมีอาการปลื้มขึ้นมาบ่พุ่นเด้ บ่เคยยินดอกแนวมื้อนี้ จนเฒ่าปานนี้ก็สิตายบ่แล้วแม่นบ่ล่ะ นี่หาก็เคยยินหาก็เคยสังเกตได้บัดนี้ นั่งสมาธิแม่นบ่กำลังสิสงบดีนั่นแหละบุญมันเกิด เออวืบวืบเข้าโอ้ยเย็นเบาสบายเนาะ เออนั่นหาก็ได้บุญเด้นี่ หาก็หูจักบุญ ตะกี้ ยังมิแต่ไปอ้างว่ากูไปทำบุญเนาะ อ้างกูไปหันกูไปนี่ บัดนี้หูจักบุญแท้ๆแล้ว คือความสงบที่เจ้าของเกิดเอง นี่แหละบุญเป็นจังซี่ เด้อ อันถ้าบุญแก่เขาหาอันผู้นั้นผู้นี้ขางัวขาควายนั่นน่ะบาปอยากบ่ล่ะ <laughs> เว้าเต็มๆโลดว่าบาป บุญมันต้องบริสุทธิ์ ในตัวเองพวก ปฏิฆาหกกับมัคคทายกมัคคทายกนี่บริสุทธิ์แม่นปฏิฆาหกบ่บริสุทธิ์ก็สร้าง หมายถึงว่าผู้รับพระนั่นแหละบ่บริสุทธิ์ก็ตามแต่ว่าท่านของเฮาเป็นของบริสุทธิ์และเฮาท่านตรงกับพระพุทธเจ้าบ่มีจักหม่องที่บ่พระพุทธเจ้าเป็นประธานในการทำบุญใส่ก็ตาม พิธีใดก็ตาม มีมาตรการก่อนแล้วพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แต่สมัยเพิ่นบ่ทันตายเพิ่นก็นั่งเป็นประธานอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เฮาก็เอาเพิ่นเป็นประธานคือเก่า พุทธบารมีที่อธิษฐานไว้ยังเป็นเครื่องทรงบุญได้ สุดยอดนำพระพุทธเจ้าแหละ จังว่าพาพวกเจ้าอุทิศบุญด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่นบ่ล่ะ เออ ขอบุญนี้เฮาเอาเพิ่นเพิ่นได้ทรงบ่แม่นข่อยเด้อข่อยบ่เกี่ยว แล้วบ่ล่ะข่อยบ่มีอานุภาพ ข่อยบ่ได้ขลังข่อยบ่ได้เก่งบ่ได้มีฤทธิ์เออยังขี้หมูขี้หมา เนี่ยก็เลยเอาเพิ่นพุ่นล่ะเข้าใจบ่ จังซั่น ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธนั่นเห็นบ่พระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเออมีแต่เอาพระอริยะเบิด นั่นแหละเป็นเครื่องทรง มันจังถึงพวกเจ้ามาบริสุทธิ์ดีเออเฮาก็เอาของบริสุทธิ์ทรงคือกัน ทรงบุญ แล้วมันจังเกิดขาเข้าถึงทางแล้วเฮาสังเกตจากของโลด ความสงบเกิดขึ้น จริงหรือบ่จริงบัดนี้ ตั้งแต่พวกเจ้าเลาะไปแห่ไปทั้งกี่ สงบจักเทื่อบ่ บ่ฮู้จักแต่ว่าเว้าอ้างหมู่ได้อยู่ว่ากูไปหันไปนี่โอ้ยสมันคักเนาะ เราบ่เคยซ้อมจิตใจเจ้าของเลย บัดนี้รู้แล้วว่าซ้อมแล้วโอ้ยกูกำลังเบาเมื่อล่ะ แม่นว่ายาย กำลังสิเบาตนเบาตัวดีโอ้ยผ้าออกเร็วแท้ว่าเด้นะ <laughs> นั่นแหละนี่แหละถ้ามันถึงบุญแล้วมันสิหมุนติ้วติ้วเขามันสิติดใจเด้ มัน บาดนี้ยามมันแรงมาเบิ่งเวลาได้บาดนี้ เริ่มทรงอารมณ์มันเป็นกุศลเข้าใจบ่นี่ เบิ่งเวลาโอ้ย ฟ้าวอาบน้ำเตรียมตัวมา นั่นแหละเอิ้นว่าทรงอารมณ์เป็นกุศล เออเพราะว่าหยังจิตของเฮาคือความคิดของเฮา นึกอยากมาทำบุญแล้วนึกอยากมาภาวนาแล้ว นี่มันชินในการที่จะเริ่ม มันติดใจในความสงบแล้ว บอกง่ายๆนี่แหละบ่ต้องว่าบุญเบิ่นหยังแหละพอคนบ่จักบุญ เออบัดนี้ให้จักแล้วว่าบุญเกิดแบบใดนี่อำนาจสมาธิเฮ็ดให้เกิดความสงบเย็นใจได้นี่แหละเอิ้นว่าบุญ เออถ้าพวกเจ้าทรงอารมณ์ไปได้เรื่อยๆต่อไปก็สิเห็นหยังหลายอย่างขึ้น เออทั้งสิแปลกประหลาดยิ่งกว่านี้ เห็นว่ายาย อยากเห็นอยู่บ่ อยากเห็นแล้วสิว่าไห้สิ เขาไห้สุคนที่แต่เขาเห็นดอก ไห้นะ แต่เห็นพระพุทธเจ้ามันจะเป็นโลดดอกอุ้ยมันปลื้มแม่นบ่ล่ะแนวบ่เคยเห็นเนาะ เห็นโดยภายในหังงามเด้องามบ่ต้องห่วงด้วย นั่นแหละ สิ่งอัศจรรย์ที่มี ถ้าพวกเฮามาสะสมไปเรื่อยเรื่อยๆอ่า คือตักน้ำใส่โอ่งเว้ย เมื่อละ ว่าโอ่งแดงไงนั่น โอ่งแดงไงแต่ว่าพวกเจ้า ตักใส่มือละฝาจะว่า คือพวกเจ้าเห็นมือละฝา ดีว่าดีเอาเอานี่มือไปจุ่มดีดลงจะคือได้บ่ได้ ข่อยบ่ได้ว่าหลายเด้ซั่นนั่นเออแต่ข่อยนำอยู่เบิดมือเบิดคืนมันก็พอแห้งแล้วทราบพวกเจ้าอีหยัง
ตายจักสิเต็มบ่เต็ม
มือละฝามือละฝากระทิงแดงไหมจากนั้นมันเต็มเถื่อหาก็เริ่มต้นตักนี่ได้นั่นนะ เข้าใจว่าลาบาดนี หาก็เริ่มต้นตัวหูจักหาก็เกิดความสงบไหม หาก็หูจักคำว่าบุญซะเลยซ้ำหาก็หูจักซ่อม สังเกตจิตเจ้าของว่าสงบบ่สงบนี่หาก็หูจักหนึ่งได้นี่ เออโอ่งแห้งแห้ง เออ แล้วก็ต้องเอาอันฝากระทิงแดงมาตัก มือละซ้ำนั่นล่ะ เนาะ เออ แต่ว่าถ้าเฮาเข้าถึงหม่องถึงหม่องแล้วปุ๊บมันบ่ได้ว่าแต่ฝากระทิงแดงต่อมาก็เริ่มใส่คุตัก เออ ต่อมาก็เริ่มใส่บักใหญ่ตักเข้าตักเข้าเต็มเลยคือกัน คือการบรรลุธรรมนั่นแหละ อย่างน้อยๆได้โสดาบันจากบ่แต่เดี๋ยวนี้ดันไปซะก่อนเด้อ เออโสดาดันซะก่อน เอาพ่อเมื่อ มีแต่ไหลเมื่อเนาะบาดใดก็เลยมันบ่ เมื่อโลด